บ่ทันได้อิ่ม กลางคืนไปกัดเกิบเขาอย่างเดียว แล้วมานอนติล่ะ สมควรสินอนแต่หัวค่ำ กลางคืนบ่นอน เลาะหากัดเกิบเขา แล้วก็ตื่นสวย ดู นอนตื่นสาย วันนี้เด็กๆ นอนตื่นสาย เฮ็ดหน้าสงสารอีก อี เงียบนะ ตีเอาดิ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม นี่มา วันนี้ก็วันเสาร์แล้วครับผม ไปดูว่าภารกิจเช้าวันเสาร์ของเราคืออะไรครับผม ภารกิจของเราเช้านี้คือ รปภ. พระตอนเช้า ฝนตกแล้ว จะทันไหมเช้านี้ ฝนตกแล้ว จะทันไหมเนี่ย ฟ้าก็มืดมา ฝนก็จะตก เอา ฝนตกมา ฝนตกแรงด้วยพี่น้อง เตรียมร่มอะไรเลยมาเช้านี้ คิดว่าจะฝนไม่ตก ท้องฟ้าสว่าง แต่กลับมาตกฝน
แล้วสำหรับกิจกรรมทั้งชาติเดินวิ่งป้องกันความ
ครับ หลังจากเรากลับมาจาก รปภ. พระเสร็จ เราจะไปหาลุงพร ว่าลุงพรทำอะไรกับข้าวเช้านี้ ได้อะไรกับข้าวตอนเช้าๆ ลุงพร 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 ลุงพรได้อะไรกินข้าว โอ้โห ลุงพรนอนอยู่เลยครับ นี่ลุงพรนอนอยู่เลย ลุงพรได้อะไรกินข้าววันนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับผม ไหนเด็กๆ ไปไหน ลุงพรเด็กๆ ไปไหน
เด็กหายแล้ว
เด็กหายแล้ว โอ้ มานอนอยู่นี่เองพวกมึง โอ้โห ตื่น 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 อีฮีตื่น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 ได้แล้วเนี่ยมากวนเด็กๆดูนอนอู้หนึ่งเนาะ ฮะ เป็นหยังอยู่นี่ขึ้นเสาแท้ฮะ นอนมาท่านได้อิ่ม กลางคืนไปกัดเกือบเขาอย่างเดียวแล้วมานอนติล่ะ สมควรสินอนแต่หัวค่ำ กลางคืนบ่นอน รอหากัดเกือบเขา แล้วก็ตื่นสวย ดูนอนตื่นสายวันนี้เด็กๆนอนตื่นสาย เฮ็ดหน้าสงสารอีก อี เงียบนะ ไอ้โยดิ นี่ ดูทำหน้าสงสารตุ้ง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 นอนตื่นสาย เด็กๆนอนตื่นสายครับวันนี้ ตุ้ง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 สวัสดีครับพี่ๆหน่อยเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆหน่อยเร็วติ๊ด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 สวัสดีครับ ผมนอนตื่นสายครับเพราะว่าเมื่อคืนผมไปกัดรองเท้าเขาครับ เลยวันนี้นอนตื่นสาย ตึ้ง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 
ลุง
สวัสดีครับ
เวลาตื่นนะได้ สองตัวสวยแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวห้องผมมันจะคลอดอีกตัวนึง
กลางคืนไม่หลับไม่นอน นอนตื่นสายตอนเช้าๆอี กินข้าวยังเนี่ย หืม ไปแล้วไปหาแม่ไปกินนมแม่ไป นี่ครับ นอนตื่นสายครับผมนอนตื่นสายครับผม กลางคืนไม่นอนครับไปกัดรองเท้าครับ วันนี้นอนตื่นสายครับผม อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ครับตอนนี้กลางคืนเห่าอย่างเดียวเห่าอย่างเดียวเลยนี่ หืม แล้วพ่อเองมาดูบ้างไหม
คือไว้แต่เนิ่นก็เหล็กม่วนนี่วะ
หืม ไปแล้ว ลุงพรทำน้ำพริกแจ่วให้กินนี่ครับผมแจ่วปลาแดก กับพะโล้นี่ข้าว โหหน้าดำคำเครียดมากเลยวันนี้ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง นี่ครับแจ่วโอ้กินข้าวกับแจ่วมาเนี่ย แสบขนาดเป็นยังไงเออแจ่ว เจ้าแสบขนาด เผ็ดพอดีเลย ขาว
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
โอ้ยทายเนี่ยเถอะเว้ยเห็นว่าก็ได้ ลุงพรไม่อยากออกกล้องว่าบนทายควันละคนว่า <laughs> มากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง แผ่ลงนี้นะ ไปแล้วลุงพรไปดูภารกิจต่อไปของผมคืออะไร ไปกันด้วยลุงพร
ไปเข้าเวรบ่
ครับผมจะเข้าเวรบ่เข้าเวรบ่หูเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เฮ้ย ไม่ยังกันอยู่นี่ฮะ เห็นยังอยู่นี่เห็นยังอยู่นี่ หลังจากเรากินข้าวเสร็จ เล่นกับเด็กๆเสร็จ มาแต่งตัวไปรอรับภารกิจต่อไป ไปดูกันครับผมภารกิจต่อไปของผมคืออะไรกันครับผม ตอนนี้แต่งตัวก่อนครับ เสื้อเกราะกันหนักมากเลยตอนนี้ ดูเสื้อเกราะไม่พอ
เอา
หมวกอีกโอ้โหหมวกเหล็กใส่ทั้งวันแล้ววันนี้ ไม่รู้ว่าภารกิจอะไรของเรา เขายังเป็นโมเนี่ยเขายังเป็นโมเนี่ยเขายังเป็นโมเนี่ยเขาเป็นโมเนี่ยเขาเป็นกับลูกสาวเนี่ย นี่ยัง อยากกินขนม ขนมบ่มีขนมบ่มี ขนมบ่มี นี่ครับลูกสาวนางแดง ไปโดนไข่กัดมาไม่รู้จมูกบานหมดนางแดง อ้วนมากจับนมแน่จับนมแน่ นางแดงนางแดงแดง ดู
วัฏันติอายุวันโนสุขัง
อีหยัง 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 แอะ มาพี่ มาพี่ แก๊ง ทหาร อันนั้นแก๊งคุ้มวัดเขาอยู่ฝั่งคุ้มเขตของวัด เจอกันไม่ได้เลยจะหาเรื่องจะกัดกันอย่างเดียวมายืนยังอยู่นี่มาเฝ้าเขาเว้น โอ้ยเนาะ มีเขามีเขา มีเขาอันนี้มีเขา นี่ครับผมภารกิจต่อมา ของเราคือเข้าเวรครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอบคุณนะครับผมที่ดูคลิปผมจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตามรอรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม